โอ้ยพี่น้อง ไปไปคัก
ร่วมสนับสนุนมากระดับนี้ของพี่น้องหน้าโพปีหกเจ็ดสร้างสรรค์ทีมงานชัยเจริญ
ชัยเจริญ
ขอให้สุดสุดสูง รถตา
ไฟล้านนะครับชัยเจริญพี่น้อง
ไว้ไว้ ได้เวลาไม่หลาย ทุกคนทุกของปลอดภัย ชัยเจริญจงโชคดี ห้า สี่ สาม
ไปเขาร้อนนะครับ โอ้ยพี่น้อง ไปไปคักแน่เถอะ ไป ไป
โอ้ยบอยเมีย
เออสวดสวดของแท้อีหลีครับ เป็นอาจารย์ครับชัยเจริญนะครับ ไฟทอแปดไฟล้านเด้อพี่น้องเป็นทอหา
สูงไม่ดียังว่าสูงไม่ดี สูงอยู่มันมีมันสูงนี่
มาเบิ่งลีลาการลงครับบั้งไฟล้านครับ ชัยเจริญนะครับ ขึ้นงามครับพี่น้อง สุดยอดของไฟล้านครับอีกบั้งหนึ่งนะครับของอาจารย์ชัยเจริญนะครับ นี่ครับวางหางเรียบร้อยครับเบานะครับ ตำแหน่งกับองศานะสูงพอสมควรนะครับ อ่าเบาดีเบาดี
จะได้ว่าสามเบาอ่ะ เบาดีเบาดี
หนึ่งร้อยผ่านไปในรุ่นเลขสามเลยนะครับ
จะเป็นระบบล่างในปากกระป๋องบ่เกิดแต่บ่เป็นหยังแต่เขาเบา เห็นนักกันนะ ปากขาไม่ปากใหญ่ๆ เห็นเป็น หมุนรอบครั้งสุดท้าย โยกเบาๆเบาๆเลขลำดับการถือว่าพ่อหลุดพ่อท้าย แต่ต้องกราบขอบคุณพี่น้อง แฟนพันธุ์แท้ทั้งสองกำสองฝ่ายขอบพระคุณ ผู้นำเขาทุกให้ทุกคณะอาจารย์สร้างบั้งไฟทุกให้ทุกคณะ เบานะครับเด้อ เป็นปลาขาวจันทร์กันเป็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 นห้างอยู่บ้านฝาเฉลียงไป ร้อยห้าสิบพันบาท
ร้อยห้าสิบ ป้าได้ร้อยห้าสิบ
เออเบา
ได้อยู่ดอก
โอ้สบายใจครับสบายใจ พี่น้องบ้านแท้ เป็นน้ำกัน ผู้ขาวผู้ใช้ละ เลขสองร้อยสบายมากนะครับเลขสองร้อยสบายมากบอกไปเลยนะครับ ร้อยแปดสิบพันไป เออ สบาย พอเลย ขาวจะแจ้งเป็นมือที่รอบบังไฟ นอกจากตา
โอ้ยบ่ฮอดสามก็เหลือน้อย
เพื่อความสวยงามของนาทอแปดให้เจริญ สองร้อยผ่านไป
สองร้อยผ่านไป
โอ้จะเป็นงามพอเลย สุดยอดมากครับมาตรฐานมากๆ โอ้ เขาอาจารย์สร้างทุกท่านทุกท่านทุกคณะ
เอาที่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 พี่น้องผู้หาร คือว่าหารกับคืออะไรคือเก่า
ผู้ใดหาผู้ใดอยู่กัน ร่วมทำบุญกับพอด้วยกันเด้อนะครับ มา ที่เป็นทาง ประมาณสิบห้าองศาโดยประมาณจากศูนย์เวลาคือ เป็นป่า
โอ้นี่คือชัด
จะที่
เห็นหมด
ทางไว้ห้องทำไป
เออ มีสามร้อย กรรมการครับ
สองร้อยห้าสิบผ่านไปเออสองร้อยห้าสิบเหรอ
โอ้กล้องเปรียบก็ยัง
ถึงถึง
พี่มันอยู่พี่เจ้าบ่เห็นดอกพี่ ร้อยลงลงอยู่ในกล้อง เห็นหมดมันไปท่าใดน่ะ เออ แสดงว่าเห็นเบิดทุกบังเลยเนาะกล้อง
โอ้นั่นนี่
ไฟฟ้า
อันนี้มีเวลาบอกว่า
ลดระดับลงมา ลดขาปิดพื้น ให้เจริญมาพอแปดสองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบชัยเจริญพอแปด